เฮ้ยเฮ้ย
YimYam TV
สวัสดีค่ะ วันนี้หนูยิ้มหนูแย้มจะมาเล่น
จะมาเล่นถาดเหรอคะ ไม่ใช่ค่ะ
สปาเกตตี้สีเหรอคะ
เราจะมาเล่นสปาเกตตี้ไม่เทค่ะ
เทเสร็จในนี้เหรอคะ
เล่นเรนโบว์สปาเกตตี้นะคะ แม่ปุ๋ยมีต้มเส้นสปาเกตตี้สำเร็จมาให้หนูยิ้มหนูแย้มแล้วนะคะ มันเย็นแล้วนะ ถ้าน้องๆคนไหนอยากจะเล่น
มัน อุ่นๆอยู่
ต้องดูก่อนนะคะว่าเส้นสปาเกตตี้มันร้อนเกินไปหรือเปล่า อันนี้ใช่มันอุ่นๆแล้วนะคะ ซึ่งแม่ปุ๋ยมีหนึ่งสองค่ะสามสี่
ส้มกับสีเขียวหนูขอส้มกับเขียว
อันดับต่อไปให้หนูยิ้มหนูแย้ม หยดสีผสมอาหารลงไปใน
เท่าไหร่เหรอคะ
เอามือล้วงล้วงเข้าไปลึกๆนะคะตรงให้มันโดนตรงนี้
กี่หยดเหรอคะ
จุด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 อย่างนี้เลยจุดจุดจุดเอาที่เดียวเหรอคะแม่ปุ๋ยนึกว่าเขย่าเขย่าตรงนี้
เฮ้ย
เอาหนูยิ้มจุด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 เลยเหรอคะอ่าอย่างนั้นแหละค่ะโรยโรยโรยอ่ะพอก่อนนิดหน่อยพอก่อนพอเสร็จแล้วก็ปิดถุงซิปล็อกครับเขย่าถุงซิปล็อกเลยค่ะ มือเราจะได้ไม่เปื้อนนะคะ
โอเค
ส่วนเด็กเล็กๆคนไหนนะคะ ที่กลัวว่า เอ้ย อ่า จะแพ้สีผสมอาหารหรืออะไรหรือเปล่าก็แนะนำสีที่มาจากธรรมชาตินะคะ
ยังไม่ได้เลยอ่ะ
เติมสีลงไปเพิ่มอีกค่ะ
ขอบคุณมาก
โอเค
ถ้าเราเขย่าคลุกๆกันแล้วเรามองว่าสีมันยังไม่ทั่วถึงมันยังมีสีของเส้นสปาเกตตี้คือสีขาวๆอยู่แล้วก็เปิดถุงซิปล็อก
นี่
แล้วก็เติมสีลงไปได้เขย่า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 เออสีเริ่มสวยแล้วค่ะ
ฉันปิดถุง
สีเริ่มสวยแล้วอ่าสีแดงนะปุ๋ยว่าโอเคแล้วนะเย้สีแดงผ่านค่ะ สีต่อไปได้เลยค่ะ สีเหลืองผ่านค่ะ สีต่อไปได้เลยค่ะ
โอเค
พอสี
ของหนูย้ำเป็นสีอะไรคะของหนูยิ้มเป็นสีอะไรคะ
สีฟ้าค่ะ ของนี้สีเขียวค่ะ
สี โอเคค่ะใส่ลงไปเลยใส่สีเขียวลงไปแล้วนะ
เฮ้ยถ้าเราให้มันเปื้อนถุงถุงด้วยนะคะหนูเก็บสีไว้ตรงปลายถุงนะคะ
มันก็จะติด เอาแล้วนะอ๋อของหนูแย้มสีฟ้าลงไปแล้ว
ยิ้มเก็บ
การที่เราดูเอาเปื้อนถุงมันเก็บสี พอมือเราไปโดน เราก็จะเปื้อนด้วย มือเราก็จะเปื้อน
ลืมนึกไปเลยอ่ะ
ใช่ค่ะไอ้สีเขียวแล้วสีเขียวแล้วสีฟ้าสีฟ้าค่ะอ่ะต่อไปเราจะเอามาเทลงในถาดเลยจ้าแต่ละสีเป็นก้อนเป็นก้อนเลยนะจ๊ะ
โอเค
แล้วมือจะเปื้อนไหมเรา
ไม่เป็นไรขั้นตอนนี้ใช้มือจับได้แล้วจ้า สีอะไรคะ
เขียวค่ะ
สีเขียวสีฟ้าตรงไหนคะ
เดี๋ยวก็จะได้โอกาสปอกทุกสีก่อนนะคะ
ดูดู
เพราะเวลาฉันได้ใช้มือมันจะง่ายนะคะ
สีแดงใส่ตรงนี้นะคะ
อย่า เหนอะเนอะเหนียวเหนียว
เหนียวเหนียวเพราะว่ากิจกรรมนี้นะคะทำให้หนูยิ้มหนูแย้มคือได้จับสัมผัสกระตุ้นประสาทสัมผัส
แล้วสีแดงมาจากทับทิมสีแดงมาจากทับทิมไงถ้าจากธรรมชาติอะ
ของหนูยิ้มหนูแย้มด้วย ใช่ ถ้าเป็นสีธรรมชาติสีแดงชึบ
กินได้ไหมเนี่ย
ว้า
กินได้ไหมเนี่ยถ้าทำให้สุกแล้วอะ
ว มันสุกแล้วนะแต่เราใส่สีสีผสมอาหารเข้มมากแม่ปุ๋ยไม่แนะนำไม่แนะนำกินตอนนี้ได้แล้วนะคะสีเหลืองสีเขียว
แต่ถ้าเด็กเผลอกินเข้าไปก็ไม่เป็นไรไง
สีแดงสีฟ้าโอ้โหสุดยอดเลยค่ะต่อไปให้หนูยิ้มหนูแย้มใช้มือจับสัมผัสได้แล้วค่ะ
โอเค
ความรู้สึกเป็นยังไงคะ
หนูยิ้มอาจจะออกเหลืองๆนิดนึงค่ะ
ดูตอนนี้มือของหนูยิ้มกับหนูแย้มเปื้อนสีเลย เขาแยกสีขอดูสีเหลืองหน่อยดูมือมือหนูยิ้มเหลืองมาละแม่ปุ๋ยเตรียมถังมาแล้วนะคะแล้วแม่ปุ๋ยก็จะเท
ฮะ
หลอดลงไป
หลอดเหรอคะ
เสร็จแล้วหนึ่งสอง โอ้โห เออแล้วให้หนูยิ้มหนูแย้มตามหาหลอดที่ไม่ใช่ค่ะ โอ้ เอาดูนะดูนะโอ้โหมันติดมันติดค่ะ มันติดค่ะมันติด
อืมจับก่อน
มันติดค่ะมันติด ไหนใครเจออะไรบ้างคะตรงไหนโอ้โหมีเส้นสปาเกตตี้ติดหลอดขึ้นมาด้วยหนูแย้มเต็มไปหมดเลยค่ะ
เอาไปแบบนี้แหละ
เต็มไปหมดเลยค่ะ หมดแล้วยังคะ หมดแล้วยังนะชัวร์นะโอเคน่าจะหมดละยกถังลงข้างล่างเลยค่ะหนูยิ้มใส่ตรงนี้ค่ะ
แป๊บนึง มันมีเส้นสปาเกตตี้ติด
อ๋อรวมกันไปแล้วเหรอคะ
คราวนี้เอาหลอดมาร้อยได้ไหมคะ
นี่เราได้หลอด หลอดนะคะ ตอนนี้ดู เรามี
เฮ้ย
มีงู เป็นงูหลอดนะคะเอาหลอดมาใส่ตามร่องนะต้องดูดีๆนะว่าสีเป็นยังไง
เอ้ยนี่สีชมพูนี่
อ่าสีม่วงได้ไหมได้ไหม สีชมพู เย้หนูแย้มสุดยอดเลยมันจะพอดีเป๊ะเลยนะเมื่อใส่หลอดลงไปแล้วแล้วต้องตามหาโอ้สีส้มก็พอดีเป๊ะเลย สีม่วงของหนูยิ้มสีเขียวโอ้สีเขียวยาวไป
อ่า
โอ้ยาวไป นี่ไงสีเขียวพอดีเป๊ะเลย
สั้นไป
สีชมพู สีเขียว นี่พอดีเป๊ะเลย
สีม่วง
อ่าลองตามดูค่ะลองตาม สีม่วงโอ้ใส่ลงไปแล้ว
อันนี้ทำไมตัดเกินมาหรือเปล่าคะ
ต้องค่อยๆวางเนาะต้องค่อยๆวาง
แม่ปุ๋ยอันนี้ตัดเกินมาหรือเปล่าคะ
มันไม่ได้เกินค่ะมันมีช่องของมันอยู่แล้วเราต้องตามหาให้ได้ว่าหลอดสีเขียวเนี่ยมันอยู่ตรงเขียวนี้หรือว่าเขียวนี้หรือว่าเขียวนี้ค่ะ
หรือว่าอันนี้เป็นของแย้มหรือเปล่าเพราะอันนี้มันไม่ตรงร่อง
ลองดูนะลองดูนะนี่สีม่วง
อันนี้มันไม่ตรงร่องของมัน
อ่าใช่ไหมลองดูสิคะ
ก็ได้
ลองเอาออกแล้วของหนูแย้มใส่
ลองดูอันนี้สิ
อ่าลองดูสิ เว้ยอันนี้ตรงพอดีเลยอันนี้ก็พอดีเลยเห็นไหมคะสีม่วงเหมือนกันแต่สีสีม่วงอยู่ไม่ไม่ตรงไม่อาจจะไม่ตรงนี้หรือไปตรงนู้นก็ได้ค่ะสีเขียว
เย้ได้พอดีของแย้มเลยค่ะ ชมพู
เอาสีชมพูอยู่ไหนคะ ตามหาดูสีชมพูเอาสีม่วงในสีส้มพอดีเป๊ะเลย สีชมพูพอดีเป๊ะไหม
สีม่วง
อ่าสีม่วงเอาดูแย้มมันออกมาสีม่วง
มันหลุด ค่ะ
ของหนูยิ้มโอ้โห ถ้าเราใส่ไม่ตรงมันก็จะดีดออกค่ะมันต้องกระโดดออก เออเห็นไหมมันดังแป๊บแป๊บแป๊บเลย
อันนี้ไม่ได้สีชมพูนี้ไม่ตรงสีชมพูนี้มันไม่ตรง
โอ้อันนี้อะไรอีกอันนึง ใช่ไหมใช่ไหมลองดูนะ
สีชมพูนี้มันไม่ตรงค่ะ
อาจจะตรงก็ได้นะถ้าเราใส่ไม่ตรงหรือเปล่า
อ่า
นี่ไง ตรงแล้วค่ะพอดีแล้ว ของหนูยิ้มยิ้มอันใส่ตรงไหนคะ เราต้องค่อยๆค่ะเราต้องเบาๆเบาๆนี่เบาๆว้าวกลายเป็นงูหลอดสมบูรณ์แบบเลยตืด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 ดูหนูยิ้ม
จุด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 หางเป็นปอมปอมเด็ก
ตืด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 
งูมันน่าจะหัก
เย้ สุดยอดเลยต่อไป
จุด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 
กิจกรรมอันต่อไปค่ะ กิจกรรมนี้นะเด็กๆต้องหลับตาก่อนค่ะและแม่ปุ๋ย จะเอาอันนี้นะเห็นไหม
หลับตาเลย
ไปซ่อน โอ้มันเนียนมากเลยอะ โอเคพร้อมค่ะค่อยๆหาใจเย็นๆใครหาเจอ โชว์เลยนะ โอ้หนูยิ้มเจอแล้ว
ไว้ไหนอ่ะ
เอาหนูแย้มเจอแล้วไว้ด้วยกันได้ค่ะ
ยังเจอสามลูกเลย
อ่าเจอสามลูก
อยากแยกไว้เพราะยังอยากรู้ว่าตัวเองจะเจอมากแค่ไหน
ได้เลยค่ะถาดอีกอันนึงอยู่ข้างหลังนะคะหนูยิ้ม
เฮ้คุณเจอนะ
อยู่ตรงไหนนะ หมดหรือยังนะ โอ้หนูยิ้มเจออยู่ตรงนั้นค่ะ โอ้โหมันปนกันอยู่ในเส้นสปาเกตตี้เลยค่ะ เจอไหมคะเด็กๆเจอไหม โอ้
เล่นกันยังได้สีม่วงค่ะ
เล่นกัน มีอีกไหมคะมีอีกไหมนะ มีอีกไหมนะหนูยิ้มหนูแย้มก็ได้จับสัมผัสกับเส้นสปาเกตตี้
มันจะแข็งๆถ้าเราจับโดนนะ
อ๋อมันจะแข็งๆเห็นไหมเห็นไหมอ๋อนี่คือเทคนิคเลยนะเพราะเส้นสปาเกตตี้ของเรานุ่มนิ่มเนาะเมื่อเจอ เมื่อเจอลูกนี้มันจะแข็งๆนะคะ
เพื่อนได้ลูกหนึ่งเพื่อนก็เลยพยายามดึงอ่ะ
โอ้โหหนูแย้ม ติดมือหนูแย้ม หนูแย้มยกมือสิหนูแย้มไม่ได้จับนะแต่มันติดมือหนูแย้มมาเต็มเลย
เฮ้ยเฮ้ยหยุดก่อน
โอ้อันนี้รวมสี
อ่าฮะ
แม่ปุ๋ยว่าน่าจะหมดแล้วนะ
อ่า
น่าจะหมดแล้วค่ะ
โอเค
แม่ปุ๋ยมีนี่เลยเห็นไหมคะหลักเสียบ
เพื่อนอยากรู้ว่าเพื่อนจะได้สีอะไรบ้าง
แต่ละสีไม่เหมือนกันนะหนูยิ้มกับหนูแย้มต้องเอา
แล้วอยากรู้จังว่ายังจะได้เท่าไหร่
เสียบให้ตรงสีนะคะ
หนึ่ง
อ่า
สอง สา ม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดแล้วเธออะไรยิ้ม
ว้าวของหนูยิ้มนะคะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
โอ้โห
ได้แปด
ได้แบบใกล้เคียงกันมากโอเคเดี๋ยวเราไปกิจกรรมต่อไปกันเลยค่ะ
เนี่ย
กิจกรรมนี้นะคะหลับตา
หา
หลับตาหลับตา
โอเค
แม่ปุ๋ยมีนี่นี่นี่
ไปลืมตาข้างหลัง
ไม้ไอติมหลากสีนะคะ พร้อมค่ะ ใครเจอ ต้องยกขึ้นค่ะยกขึ้นอ่ะยกเส้นขึ้น โอ้โหหนูแย้ม ดู เจอไหมนะเจอไหมนะใครเจอมั่งโอ้หนูยิ้มเจอ
ยังไม่ได้อยากได้เส้นขึ้นมาด้วยหรอกนะคะ
เอาแล้วนะ หนูแย้มอันนี้เราไม่นับค่ะเพราะหนูแย้มถือว่าหนูแย้มไม่แบบไม่ดึงออกมาเป็นอันอัน
อ่า
ดูมันมามันเยอะเกินเอาออกมาบ้างเส้นสปาเกตตี้ค่ะ
คราวนี้ได้หรือยังคะ
ได้แล้วค่ะ เลย
อะไรแข็งแข็ง
นี่ไงเจอเจอ โอ้ยเห็นไหมเพราะว่าเราต้องจับสัมผัสดูนะเส้นสปาเกตตี้นุ่มนิ่มนุ่มนิ่มถ้ามันเจอความแข็งปุ๊บอืมให้เรานึกก่อนเลยว่าเราเจอไม้ไอติมแล้ว
โอเค
นี่
กองบิ๊กเบิ้มนี่ต้องมีสัก
โอ้นี่โกบิ๊กบ๊อบ แม่ปุ๋ยคิดว่าก็น่าจะหมดแล้วนะโอ้โหนี่คือของหนูแย้มนะคะ แล้วนี่คือของหนูยิ้มค่ะ โอเค
ทำมือลงไปเพื่อนไม่มองกันหรอกนะ
ตอนนี้ เราล้างทำความสะอาดไม้ไอติมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ทำมือเข้าไปเก็บอะไรแข็งๆหยิบขึ้นมาเลย อ่าฮะ
แม่ปุ๋ยก็มีนี่เลยถาดเสียบไม้ไอติม
อยากให้เธอใส่กรอบ
เดี๋ยว ฝั่งหนึ่งเป็นสีนี้อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นอีกสีหนึ่งนะคะต้องดูสีทั้งสองฝั่งให้ดีๆนะจ๊ะเด็กๆแม่ปุ๋ยเอียงให้
โอเค ยิ้มก็ใส่เลยสิ จริงเหรอคะ
ใช่ลองดูเอาอย่างนี้ไงของหนูแย้มอ่า
อ้า แบบนั้น
เห็นไหมคะพอเราดูสีเขียวตรงนี้ใช่ไหม
เก่ง
ก็ต้องอีกฝั่งหนึ่งก็ต้องเป็นสีเดียวกันด้วยนะ
ยิ้มทำไมเธอไม่ใส่ล่ะ อ่า
ของหนูแย้มฝั่งนี้สีแดงอีกฝั่งหนึ่งสีฟ้าตรงไหนนะแดงกับฟ้า
แยกนี่แล้ว
นี่ของหนูยิ้มเหลืองกับเขียว
ก็
ฝั่งหนึ่งสีเหลืองฝั่งหนึ่งสีเขียวค่ะนี่ไงถูกต้อง ของหนูแย้ม นี่สีส้มกับสีเขียวค่ะของหนูยิ้มล่ะคะ
เออ
สีอะไรกับสีอะไรคะ เฮ้ยตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้ใช่แล้ว ของหนูแย้มโอ้นี่เขียวกับเขียวล่ะคะมีเขียวสีเขียวอะไรกับสีเขียวอะไร
เขียวอันนี้เหรอเขียวอันนี้เหรอ
เขียวอันนี้คือสีเขียวเข้ม
เขียวเข้มเขียวอ่อน
สีเขียวนี่คือสีเขียวอ่อนถูกต้องค่ะ อ่า
ไม่เห็นมีเลย นี่
มีไหมมี
นี่
อ่าเห็นไหมต้องดูดีๆค่ะ นี่ไง มีหมดทุกสี ต่อไปอะไรนะ นี่ เห็นไหมต้องใช้สายตาเว้ย
เฮ้ยมันจะ
ดู ดูใช่ไหม ไม่ใช่ค่ะ
มันจะกลายเป็น
ฮะ
มันจะกลายเป็นกระดาษอีกโอ้ ไม่ใช่แล้ว
และสีสุดไม้ไอติมอันสุดท้าย
เฮ้ยมันจะกลายเป็นสี่เหลี่ยมนี่นะ
อ่าเดี๋ยวมาลองดู
ใช่เนี่ย มีบวก
ยังต่อไม่เสร็จเลย เดี๋ยวรีบต่อให้เสร็จค่ะ
โอเค
ต่อให้เสร็จแล้ว
เออ ตรงนี้ก็ไม่ใช่
เออ ตรงนี้ก็ไม่ใช่ คือตรงไหนนะ ตรงนี้ไม่ใช่แล้ว แอดแอดแล้ว
มันเหมือนสลับที่กับเธอนะ ตรงนี้ไงยิ้มเธออะของเธอก็ตรงนี้
สลับฝั่งกัน อ้าวใส่เลย เย้ เสร็จเรียบร้อยแล้ว กลายเป็นรูปอันนี้เลยนะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมเนาะ สี่เหลี่ยมแล้วก็มีจุดแต่ละสี
ถ้ามันมีจุดแต่ถ้ามันมีจุดอีกตรงนี้อ่ะมันจะเป็นกระดาษเล็กโอ้ได้เลย
ไปด้วย อ่า ใช่ค่ะ จะเป็นอย่างนี้เลยเดี๋ยวกิจกรรมต่อไปค่ะ
แล้วก็ไปข้างล่าง
อันนี้แม่ปุ๋ยซ่อนอะไรไว้ไม่รู้นะ เด็กๆมาลุ้นกันนะ ว่าแม่ปุ๋ยซ่อนอะไรไว้
หายเย้พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
นี่หนึ่ง
โอ้โห เป็นห่วงเหรอคะ โอ้โห เป็นห่วงนั่นเอง
สอง
โอ้โห มีลูกเป็ดด้วย เจอไหมเอ่ย เจอไหมเอ่ย ของหนูแย้มมีเท่านี้ ของหนูยิ้มมีเท่านี้ค่ะ หมดแล้ว อ้าว เอาลง เตรียมตัวเรียงห่วงนะคะ จาก อันที่ใหญ่ไปหาเล็กนะคะ
ยังมีแต่อันเล็กๆ
อ่า ลองเทียบกันดูนะว่าของใครได้อันใหญ่ ลองลงมาจากสีส้มค่ะ
โอเค
ลองของหนูแย้มใส่ดูสิคะ ลองของหนูยิ้มใส่ก่อนไหม
ของเย้มดูสิว่าอันนี้มันใหญ่สุดของเย้มก็คือห่วงไหนนะ
เอาห่วงไหนนะ
ห่วงนี้ค่ะใหญ่สุดของเย้ม มันอยู่บนนี้เลย
อุ้ย
แล้วห่วงนั้นล่ะ ตามยังได้ของเยลิเดิลเพื่อน
อ๋อนี่ไงได้มาแล้วค่ะ สีฟ้าแล้วค่ะ ต่อไปสีชมพู ต่อไปห่วงของใครเอ่ย
หนูยิ้มหนูแย้มอยู่หัวหัวเลยค่ะ
นะ โอ้โห ทำไมมันเหมาะเจาะขนาดนี้ หนูยิ้มได้ส่วนข้างล่าง ส่วนหนูแย้มได้ส่วนข้างบนหมดเลย ใช่ไหมนะ อ๋อ นั่นไง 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 อ่ะ เดี๋ยวสีต่อไปค่ะ เอ้า ไม่ใช่ เห็นไหม เราต้องดูดีๆนะ ว่าสีไหนก่อน สีไหนหลัง ชึบ และตามด้วย กับกับ
แสนเปื้อน
นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้ว โอ้โห
ตามด้วยกาบกาบแสนเปื้อน
กับกับเปื้อนหมดเลยนะคะ วันนี้สนุกสนานมากๆเลยเนาะ กับกิจกรรมนี้นะคะ โอ้โห แล้ว สปาเกตตี้ที่เหลือ
เอามาทำอาหารเล่นได้ไหมคะ
ได้ เดี๋ยวเราจะไปทำอะไร ติดตามคลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้เนาะ พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปเล่นคลิปอื่นกัน เดี๋ยวเราไปเล่นอย่างอื่นกันก่อนเนาะ บ๊ายบายค่ะ